ที่นี่คือหุบป่าตาดจังหวัดอุทัยธานี
เดี๋ยวพร้อมพาเที่ยว ที่นี่เป็นยังไงบ้าง ตั้งแต่เดินเข้ามา
ก็เป็นบันไดขึ้นมาข้างบน แล้วก็เราจะผ่านถ้ำแล้วก็
อืมฮึ
ลงมาเจอตรงนี้เป็นหุบเขารอบข้างนี้ก็จะเป็นภูเขาสูง
รอบข้างเนี้ยเป็นหุบเขาสูงๆหมดเลย นี่ อืม หุบเขาสามร้อยหกสิบองศา เหมือนอยู่ในหลุม
อยู่ในหลุม
อยู่ในหลุมหุบเขา นี่ เนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ยเป็นหุบเขา นี่เห็นไหม นี่ ตรงนี้เป็นหลุมหุบเขา โอ้ ตรงโน้นเนี่ยเป็นแสงลอดเข้ามา เห็นไหม
ว้าวว้าว
ว้าวๆเลย แสงลอด
โอ้ หิ่งย้อย
อืม แสงลอดเข้ามาสวยมาก เนี่ย เป็นหุบเขาอีกหุบหนึ่ง ซ้อนๆกันอยู่ โอ้ มีแสงลอดลงมาด้วย นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นหุบเขา ฝั่งโน้นก็จะเป็นภูเขา สวยมาก แต่วันนี้คนเยอะ